สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ จัดเต็มแล้วนะคะ เคียจะ ผัด หมูใส่ใบชะพูค่ะ ผัดพริกแกงหมูใส่ใบชะพูนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ไปนะคะ มาค่ะ ผัดพริกแกงหมูใส่ใบชะพูนะคะ ก็มีใบชะพูค่ะ ใบชะพูหั่นฝอย พริกแกงโขลกเอง แล้วก็หมูนะคะ หมูสไลด์บางๆ เครื่องปรุงก็มีน้ำปลาแล้วก็ผงนัวหรือผงชูรสค่ะ ตั้งกระทะใบเก่าใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่น้ำมันลงไปหน่อยเดียวพอ ผัดพริกแกงให้หอม น้ำมันร้อนแล้วนะคะ พริกแกงเทลงไป ผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ พริกแกงหอมแล้วหมูลงเลยค่ะ หมูสไลด์บางๆ เติมน้ำลงไปหน่อยหนึ่งให้หมูสุก เดือดแล้วนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำปลา1ช้อนกาแฟ ผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟ ใส่ลงไป เดือดแล้วนะคะ หมูสุกแล้วก็ใส่ใบชะพูลงไปเลย ใบชะพูหั่นฝอย โอเคค่ะ พอสลบก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เพราะว่าใบชะพูนี่สามารถกินดิบได้ เรากินดิบได้ หอมหอม ตักเสิร์ฟเลยค่ะ ตักเสิร์ฟเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แกงใบชะพู เสร็จแล้วนะคะ ผัดพริกแกงหมูใบชะพลูค่ะ มากินด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ราดข้าวร้อนๆ หอมน่ากินมาก